นี่นะครับสภาพเขื่อนของเขื่อนแม่ทะแพ เมื่อกี้ผมไปดูแม่น้ำยมเนี่ย เกือบจะท่วมอำเภอศรีสัชนาลัยเลยนะครับแต่ว่าใน อ่างเก็บน้ำเนี่ย น้ำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ นี่แหละผมต้องการให้ผลักดันโครงการที่จะผันน้ำจาก แม่น้ำยมเนี่ยเข้ามาสู่อ่างเก็บน้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำแม่สูงอ่างเก็บน้ำห้วยดงยางอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ตะแพ ต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงแม่น้ำยมหรือแม่น้ำต่างๆที่มีการท่วมขังเนี่ย ควรจะมีการทำท่อ ส่งดูดน้ำจากแม่น้ำที่ท่วมเหล่านี้เนี่ยเข้ามาที่เขื่อนเข้ามาที่อ่างเหล่านี้นะฮะ ต้องต้อง รอโครงการ ขอให้มันเป็นไปได้ นี่คือแม่น้ำยมที่บริเวณโรงพยาบาลศรีสัชนาลัยนะครับ โอ้ฝนตกหนักเลยนะครับกำลังมาแล้วฝน ตอนนี้น้ำไหลแรงมากเลยนะครับน้ำไหลแรงมากเลย เต็มปริบ
ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับขอเชิญครับ บริการอย่างเป็นกันเองราคาย่อมเยาครับทุกท่านเชิญนะครับทีมงานท็อปเทน บริการสินค้าเบ็ดเตล็ดทางด้านนี้นับร้อยนับพันรายการมาเลือกมาดูมาชมกันก่อนนะครับมาเลือกมา จากร้านท็อปเทนนะครับมาบริการท่านกันนะสำหรับวันนี้